ในวงสัมมนาก็มี ชาวริเวอร์นะครับ จากการ ได้ข่าวมาว่าขายบ้านไปซื้อก็ซื้อกันทุ่มกันหมดตัวเพราะมีความชำนาญในการดูของเก่า นะครับ นี่คือในชาวริเวอร์นะครับ ก็คงมีพระซื้อไว้เยอะที่สุด คิดว่าไม่มีใครซื้อเยอะเท่าในชาวริเวอร์นี่จากข้อมูลผมนะ ข้อสันนิษฐาน แล้วก็มีนายมโนมัยอัศวธีรนันท์นี่ผมไม่รู้จักครับ ผู้ชำนาญการกระเบื้องกระเบื้องเคลือบแล้วก็มีนายพุทธชงจันทวิทย์ นักโบราณคดี นะครับข้าราชการประจำกรมศิลปากรถ้ามีวัตถุโบราณขึ้นที่ใดในประเทศท่านจะไปตรวจสอบเสมอ นะครับ ผมผลข้อสรุปในวงเสวนาในวันนั้นมีผู้สื่อข่าวอยู่เต็มหมดนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าพระขุนแผนกุวัดอัมพวัน เป็นพระที่สร้างยุคเดียวกับพระขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล นะครับ ก็ที่เขาสรุปอย่างนี้เพราะเขาดูจากของนะครับดูจากตัวพระนะครับ เอ่อเอ่อมีพิมพ์ตรงกันน้ำยาเคลือบอย่างเดียวกันการแตกลานเหมือนกัน ลักษณะพระเหมือนกัน นี่เป็นข้อสรุปที่ถูกต้องนะครับ และผมก็ ตรวจสอบมาตลอดจนบัดนี้เป็นสิบปีนะครับ ไม่ไม่มีพลาดนะไม่มีข้อโต้แย้งอะไร ผมก็ออกมาชี้แจงเพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนเรศวร อะไรที่เป็นของท่านก็ต้องออกมาช่วยยืนยันนะครับ พระท่านอุตส่าห์ใช้วัสดุที่คงทนนะครับทำสร้างพระเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับ นอกจากนี้ยังบรรจุไหเรียบร้อยนะครับหลายสิบไหสร้างเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อพบ ว่าเป็นของท่านก็ออกมายืนยันนะครับ จำนวนที่ขึ้นที่กุวัดอัมพวันในปริมาณเท่านี้ผมว่ามันอาจจะมีหลงเหลืออีกไม่ว่าอีกห้าสิบปีหรือร้อยปี อาจจะพบที่ใดที่หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งอีกก็เป็นได้นะครับ ถ้ามันเป็นจริงก็ดูตัวพระดูก็ชัดเจนนะครับ แยกไม่ได้ใครจะทำมายัดมาอะไร ยากของสี่ร้อยกว่าปี น้ำยาเคลือบในสมัยโบราณผสมส่วนผสมก็แตกต่างจากสมัยนี้นะครับ เตาเผาก็ไม่เหมือนกัน นะครับอายุพระก็เป็นร้อยปีนี่มีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ การแตกลานระหว่างน้ำยาเคลือบนะครับที่แตกมาจากด้านล่าง แตกละเอียดเหมือนกระจกนิรภัย นะครับ นั่นเป็นเครื่องบ่งชี้ ที่มีการแตกลานเพราะการ ยืดหดตัวเมื่อถูกความร้อนความเย็นระหว่างเคลือบกับ ตัวพระกระเบื้องเคลือบกระเบื้อง มันไม่เท่ากันหดตัวน้ำยาเคลือบกับกระเบื้องไม่เท่ากันก็เป็นการแตกลาน ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าคนดู ดูพระขุนแผนขุนแผนเคลือบเป็นนะครับก็ดูตัวพระนะครับว่าพิมพ์พระอย่างนี้น้ำยาอย่างนี้นะครับ ก็ การแตกลานเป็นอย่างนี้ดูสามลักษณะนะครับก็ดูตัวองค์พระว่ามัน ถึงยุคไหมก็ดูตรงนั้นนะครับ ถ้า ดูไม่เป็นดูแบบบ้านๆผมก็จะให้ดูความเก่าแบบบ้านๆนะครับ แบบคนธรรมดานะครับไม่ต้องมีความรู้อะไรดูไห ไหที่บรรจุพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดอัมพวัน เป็นไหโบราณนะครับ เอ่อเอ่อตัวไหนี่ทำด้วยดินและเดียวกับ ที่ทำขุนแผนเคลือบนะครับ นะครับ คนจะทำขุนแผนเคลือบต้องสร้างไหมาด้วยหรือไงครับ นะครับดูไหนี่ก็เก่าเลยนะครับ นี่เก่าด้วยตาเลยนะครับไห แล้วก็มาดูก้นไหนะ ทาน้ำยาเคลือบไว้ด้วย เป็นน้ำยาอย่างเดียวกับที่ทำพระขุนแผนเคลือบ ที่ออกด้านๆนี้เพราะเผาเผาไหนี่อุณหภูมิไม่ต้องสูง นะครับมันก็ออกด้าน อุณหภูมิแรงๆเคลือบมันก็จะใส ไอ้นี่ไอ้เนี่ย ด้านๆนะครับ ไห ไหก็เป็นสอดคล้องกับตัวพระขุนแผนเคลือบนะมันสร้างในยุคเดียวก็ทำทำขุนแผนเคลือบไปด้วยทำไหบรรจุไปด้วยก็สอดคล้องกัน นะครับไปด้วยกัน เขาเรียกสอดสอดคล้องต้องกันนะครับ เหมือนคำให้การ ที่กล่าวโทษใครสอดคล้องต้องกันศาลก็เชื่อนะครับ มันไปด้วยกันเนี่ยในของไปด้วยกัน พระก็หายไปด้วยกันนะครับ เก่าที่สอง ก็คือ ตัว พระพระพระพุทธรูปพระบูชาที่ขึ้นมาจากขึ้นมาจากกุวัดอัมพวัน นะครับ พร้อมกับพระขุนแผนเคลือบนะครับ นี่ผมได้มาช่วงโควิด ไม่ได้ไปแสวงหารู้ว่ามีครับ ตัวพระบูชาเนี่ยรู้ว่ามีก่อนหน้านี้แต่ว่า ไม่ได้แสวงหาไม่รู้จะไปแสวงหาที่ไหน เพราะมันน้อยจริงๆมันมีน้อยจริงๆนะครับเนื่องจากผมมีความเคารพนับถือ อาจจะด้วยใจนะครับ ก็เลยมีมีคนมาบอกผมก็เลยไปได้มานะครับทำด้วยกระเบื้องเคลือบนะครับ ครับ นี่ก็สอดคล้องต้องกันนะครับ แล้วก็พุทธพุทธศิลป์ก็ เป็นพระอยุธยาพระพักตร์นะครับเป็นพระสมัยอยุธยา แล้วก็มีรายละเอียดสวยงามเหมาะแล้วที่พระมหากษัตริย์ ทรงสร้างนะครับเพราะ ได้ช่างที่มีความ ประณีตชำนาญสร้างพระนะครับนี่กระเบื้อง น้ำยาเคลือบก็เป็นเป็นไปแนวเดียวกับพระขุนแผนเคลือบนะครับ นะครับนี่ทำด้วยกระเบื้องเคลือบ ก็ไม่เคยปรากฏว่ามีพระที่ทำด้วย กระเบื้องเคลือบมาก่อนนะครับอันนี้ก็เก่าเก่าด้วยตานะครับ นะครับเห็นชัดนะครับของที่ขึ้นมานะครับมันสอดคล้องกันกับพระขุนแผนเคลือบนะครับ นะครับใครจะมาทำพระขุนแผนเคลือบแล้วก็ทำพระบูชาทำเพื่ออะไรครับมันไม่มีเหตุผลอะไร นะครับเป็นเป็นเรื่องธรรมชาตินะ ที่สร้างไปด้วยแล้วก็มีสร้างพระบูชาไปด้วย นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ เขาเรียกว่าสอดคล้องกันประการที่สองแล้วก็ดูด้วยตาเก่าไหมครับเพราะพระนี่อยู่นอกไหนะครับ พระองค์ใหญ่นะครับผมได้เก้านิ้วกับห้านิ้วมา นี่อยู่นอกไหก็อยู่กับอยู่ในสภาพแวดล้อม รับสภาพไปเต็มๆนะก็เห็นความเก่าศิลปะสวยงาม นะครับเป็นศิลปะพระอยุธยา ก็ศิลปะพระพักตร์แบบนี้ก็เหมือนพระในโบสถ์วัดราชสิงห์ วัดที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างสมัยตั้งฐานทัพที่หนองสลาย ก็มีพระ หน้าตักประมาณห้าหกสิบนิ้วนะครับองค์ใหญ่ เก่ามากนะครับ อยู่ในในโบสถ์นะครับ เป็นศิลปะอย่างเดียวพระพักตร์อย่างเดียว ก็พระบูชาก็ที่นิยมก็มีพระเชียงแสนพระอู่ทองพระสุโขทัย พระอยุธยาความนิยมก็ลดลงเพราะว่าอยุธยาเมืองแตกถึงสองครั้ง นะครับแต่นี่ทราบผู้สร้างนะคือสมเด็จพระนเรศวรกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้กอบกู้เอกราชนะครับ นะครับ ก็ต้องข้อยกเว้นนะครับว่า พระจะต้องมีความนิยมไม่น้อยกว่า พระสิงห์ดำ พระ เชียงแสนนะครับ พระเชียงแสนพระอู่ทองพระสุโขทัยเพราะทราบ ผู้สร้าง ทรัพย์ทราบผู้ปลุกเสกนะครับ และอายุพระต้องสี่ร้อยกว่าปี และที่ สำคัญกว่านั้นคือทำด้วยกระเบื้องเคลือบ มีลักษณะคงทนถาวรนะครับ เป็นพันปีถ้ามีสภาพแวดล้อมปกติก็ยังคงสภาพนี้นะครับ เป็นพันปีผมต่อให้สองพันปีเลย นะครับ นี่คือพระปรีชา ของสมเด็จพระนเรศวรที่เล็งเห็นการไกลใช้วัสดุในการสร้างพระที่ มีความคงทนนะถ้าเป็นโลหะก็มีการผุกร่อนสนิม นะครับเสียหายได้นะครับ อันนี้เป็นกระเบื้องเคลือบก็ มีความคงทนรักษาสภาพเดิมนะครับแล้วก็เก่าอันที่สามเก่าด้วยตานะครับ คือตัวพระขุนแผนเคลือบเองนะครับเป็นพิมพ์สองหน้าครับพิมพ์สองหน้านี้ไม่เคยขึ้นมาก่อนในอดีตขึ้นที่กูวัดอัมพวันที่ขึ้นที่กูวัดอัมพวันเพราะที่วัดอัมพวันเป็นพระส่วนใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างฉะนั้นพิมพ์จึงต้องมีมากกว่าทุกที่นะครับ เป็นเรื่องปกติแต่พิมพ์ที่พิใช้พิมพ์เนี่ย นี่ก็พิมพ์ฐานสูงก็ตรงกับพิมพ์วัดใหญ่ชัยมงคล หมายถึงสมเด็จพระนเรศวรนี่พิมพ์แขนอ่อนก็หมายถึงสมเด็จ พระพี่นางพระสุพรรณกัลยานะครับ ก็พิมพ์ตรงกับที่วัดใหญ่เหมือนกัน แต่ที่มองด้วยตาคือตัวเชื่อมนี่ครับ เป็นปูนโบราณนะผมส่องดูแล้วเหมือนกับ เอ่อเอ่อเอ่อที่ได้ก่อกำแพงก่อกำแพงรั้วโบสถ์วัดราชสิงห์ไม่ผิดนะครับหรือโบราณสถานมันเทาๆออกดำๆนะครับ นะครับ ทำยากอะปั๊มสององค์และปาดเนื้อหลังมาประกบกันจะได้ไม่หนาจนเกินไป นะครับวิธีการสร้างยุ่งยากผมถึงได้คิดว่าอาจจะมีแค่องค์เดียว นะครับ หรือทำไม่กี่องค์นับองค์ได้นะครับผมว่าอาจจะมีองค์เดียว เพราะทำแล้วทำลำบากมากนะครับ นะครับ นี่ผมได้ในปีห้าเจ็ดแล้วต่อมาอีกสามสี่ปี ก็ไปได้พิมพ์สองหน้า ปั๊มองค์เดียวไม่ต้องมา ไม่ต้องมาประกอบกันนะครับ พิมพ์เดียวกันเลยครับ ได้จากคนละที่คนละเวลา นะพิมพ์ตรงเป๊ะเลยนะครับไอ้ที่ที่ให้ดูเก่าคือเก่า ประกบด้วยปูนโบราณนะครับเหมือนกับโบราณสถานที่อยุธยาหรือที่วัดราชสิงห์นะครับนี่คือเก่า เก่าประการที่สามนะครับที่เก่าด้วยตา นะครับ แล้วการสร้างพระขุนแผนกูวัดอัมพวันหรือวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยเป็นการเผา หนเดียวครับปั๊มพิมพ์ตากแห้งทาน้ำยาเคลือบเข้าเตาเผา นะครับนี่คือการสร้างพระขุนแผน กูวัดอัมพวันแต่ปัจจุบันการเผากระเบื้องเคลือบมีสองอันนะครับคือเผาคนเดียวกับเผาสองคนคือปั๊มพิมพ์แล้วเผาก็มีแล้วก็ทาน้ำยาเคลือบแล้วเผา ปั๊มพิมพ์แล้วไม่ได้เผาตากแห้งทาน้ำยาเคลือบแล้วเผานี่คือปัจจุบันนะครับแต่พระขุนแผนกูวัดอัมพวันหรือวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย เผาเพียงครั้งเดียวที่ผมทราบเนี่ย ก็จากว่ามีน้ำยาเคลือบมันบางมาก มันบางก็ทำให้รู้ว่า อาการไอ้ตากเนี่ยตากมันมีแห้งมากแห้งน้อย นะครับถ้าแห้งมากน้ำยาเคลือบก็จะติดมากแล้วก็เข้าไปเตาเผา นะครับแต่แต่แห้งน้อยมันก็ทำให้ติดได้น้อยน้ำยาเคลือบน้ำยาเคลือบก็ออกบางนี่คือลักษณะที่ทำให้ผมจับได้ว่าเผาหนเดียวนะครับ แล้วการเผาก็เนื่องจากเตาโบราณนี่ก็ควบคุมอุณหภูมิไม่ได้มันก็มีอุณหภูมิน้อย ถึงห้าหกร้อยถึงพันกว่าถึงพันองศานะครับการที่เผาด้วยอุณหภูมิแรงๆนะครับตัวสี กระเบื้องเคลือบก็แตกต่างกันไปเผาด้วยอุณหภูมิแรงๆสีก็ออกขาว นี่เป็นพันองศานะครับ แต่ถ้า อุณหภูมิต่ำลงมา สีก็ออกชมพูอมชมพู นะครับ อุณหภูมิอาจจะแปดเก้าร้อยนะครับ แล้วก็ เผาด้วยอุณหภูมิต่ำห้าร้อยก็เป็นสีน้ำตาล ไอ้ความรู้อย่างนี้ก็จากการที่ผมก็ต้องตรวจเช็คละเอียดผมคุยแม้แต่คนที่มีอาชีพนั่งอยู่หน้าเตาเผากระเบื้องในปัจจุบันนะครับคุยกันถึงได้รู้มีความรู้ว่าอุณหภูมิสูงต่ำมีผลต่อสีสีของกระเบื้องนะครับ